แม่มาตามหาลูกๆกันนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนกันหมด อ้าว ทองเอกมานอนอยู่ตรงนี้เหรอลูก หืม ควรโต๊ะแม่ แล้วก็นอนอยู่ตรงนี้ ส่วนถุงทองไปไหนนะ ตามหาถุงทองกันค่ะ ไปดูซิ ลูกบ้านนี้นอนกลางวันเก่งจังเลย ส่วน ทองทิว ทองทิวกับทองสร้อยก็นอนหลับเหมือนกัน ทองทิวกับทองสร้อย อยู่ในกรง นี่ทองกวาว ทองกวาวอยู่นี่ อันนี้ทองสุก ทองสุกก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ทองกวาวอยู่ตรงนี้ นี่เหรอลูก หืม วันนี้หนูนอนข้างล่างเหรอลูก หนูไม่ได้นอนข้างบนเหรอ วันนี้ทองสุกนอนข้างล่างนะคะ ไม่ได้นอนบนบ้าน ทองสุกกับทองกวาวนอนข้างล่าง วันนี้ปกติจะขึ้นไปนอนที่ชั้นสอง แต่ปัญหาอยู่ว่า ถุงทองของเรานี่สิ นอนอยู่ตรงไหน แม่ยังไม่เห็นน้องเลย ถุงทองอยู่ตรงไหนนะ ถุงทองไปนอนอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวแม่ตามหาถุงทองก่อนนะคะ ถุงทองอยู่ไหนลูก อ๋อ มานอนอยู่ตรงซอกมุม ในหลืบใต้บันไดค่ะ แม่หาลูกไม่เจอแม่ก็ใจหายแวบเลย ออกมาลูกออกมา ออกมาเร็ว ออกมาลูกออกมาออกมา อืม ออกมาลูก มานะ เจอลูกๆครบแล้วค่อยใจชื่นหน่อย ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เด็กๆออกมาก็จะเป็นแบบนี้ เขาจะมีที่นอนเยอะ เขาก็เลยหลบเป็นคนละมุมคนละมุม นอนเพิ่งตื่นนะลูก ฮะ ถุงทองเพิ่งตื่น ยังไม่ตื่นดีเลยแม่ ใช่ไหมลูก หืม ส่วนสองทอง ทองทิวกับทองกับทองสร้อย เมื่อเช้าร้อง ร้องค่ะ เมื่อเช้าเขา เขาได้พอดีแม่กับพ่ออยู่บ้าน เขาเห็นคนเขาก็ร้องอยากจะออกจากกรง แต่จริงๆ จริงๆ ถ้า ถ้าเป็นทองทิวอะ แม่ก็จะเอาออกเขาได้ แต่ทีนี้ เอ่อ ทองสร้อยอะ จะยังออกไม่ได้ เพราะว่าทองสร้อยเขาจะอาละวาดอยู่ แล้วเขาจะพลังเยอะ แม่ก็เลยต้องเอาทองทิวไว้เป็นเพื่อนกับทองสร้อยก่อน เลยยังไม่ออก น่า น่าจะอีกสัก สองสามวันนี่ค่ะ แม่จะลองเอาออก เพราะว่า เพราะว่าน้อง น้องก็เริ่ม เริ่ม เริ่มเชื่องลงมาละ เริ่มไม่เป็นแมวจรละ เดี๋ยวให้เวลาแม่น้องให้เป็นแมวบ้านก่อนนะคะ แล้วแม่จะเอาน้องออกมาเดินเล่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เมตตาน้องๆค่ะ ขอบคุณค่ะ